สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิว กูบิโก้ เอส เค สองร้อยรุ่นแปดนะครับซุปเปอร์นะครับ แดดร้อนๆเดี๋ยวจะรีวิวให้ พี่ๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวจะทำงานให้ได้ดูนะครับ คันนี้ ราคาตั้งไว้อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับเป็น เอส เค สองร้อยรุ่นแปด วาย เอ็น สิบสองนะครับคันนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ร้อนจัด ครับ ไม่ออกจากแดดดีกว่า นี่ครับ ใครหาไว้ใช้งานอยู่ก็ ลองสอบถามมาได้ครับตอนนี้ก็มี ซูเปอร์อยู่ประมาณห้าคันนะครับแล้วก็ มี ซูเปอร์ เอ็ก อยู่หนึ่งคันนะครับแล้วก็ซูเปอร์ เอ็ก เอ็ม อยู่อีกหนึ่งคัน นะครับ โอบีรุ่นแปดตอนนี้ก็อยู่ประมาณ น่าจะ สิบคันได้อยู่นะครับรุ่นแปดนะครับ มีตั้งแต่ ซูเปอร์ซูเปอร์ เอ็ก แล้วก็ซูเปอร์ เอ็ก เอ็ม นะครับตอนนี้ใครหาอยู่ก็ ลองสอบถามได้เลยครับลองสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรเดิมครับเบอร์โทรศูนย์หกสอง สามสามแปดแปด หกแปดนะครับ ลองสอบถามมาดูครับหรือ อยากดูรูปนะครับ add ไลน์มาได้เลยครับเบอร์นี้นะครับ นะครับ เช็คระบบเรียบร้อยพร้อมทำงานนะครับ เนี่ยครับ ทุกคันเช็คระบบเรียบร้อยนะครับ มีช่างมาเช็คระบบให้ จาก ช่างศูนย์อริยะนะครับ เช็ครั่วเช็คซึมให้นะครับรถพร้อมทำงานนะครับ หรือใครมาดูรถคิดว่าตรงไหนยังไม่ดีพอนะครับก็อยากให้เราเก็บให้นะครับบอกได้เลยนะครับเพราะว่า ท่านจะได้เอาไปทำงาน ถูกใจนะครับ เอาไปทำงานได้เลยนะครับไม่ต้องไปซ่อมนะครับ จะได้หาเงินส่งงวดนะครับหาเงิน ส่งงวดรถนะครับ นี่ แดดแรงจัดครับไม่อยากออกไปข้างนอกเลยครับเนี่ยอยู่ใต้แคทดีกว่า นะครับ หรือใครหาโคมาสุก็มีนะครับ โคมาสุสองร้อยรุ่นเจ็ดตอนนี้มีอยู่สามคันนะครับ ฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ สองร้อย ขีดหนึ่งมีอยู่สองคัน ห้า จี มีอยู่คันหนึ่งนะครับ ใครหาอยู่นะครับ แล้วก็แคทก็มีหลายคันนะครับแคท แคทก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ คันซันนี่ยังอยู่นะครับเนี่ย มีให้เลือกให้ชม เรื่อยๆนะครับมีรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อาทิตย์ละคันสองคันสามคันนะครับแล้วแต่นะครับซื้อเข้าขายออกเรื่อยๆนะครับ มีเข้ามาให้ดูนะครับ ใครอยาก มีรถนะครับรถคันแรกหรือว่าอยากมีรถก็ ลองสอบถามดูได้ครับ เนี่ยครับ หรือใครไปจัดไฟแนนซ์ที่ไหนไม่ผ่าน รถราคาสูงไปอยากได้รถเรานะครับหลัก Super X Super เอ็กซ์ เอ็ม ก็ได้ครับทำเรื่องไม่ยากครับออกง่ายนะครับ มีให้ลองให้เลือกหลายคันนะครับจนกว่าลูกค้าจะถูกใจนะครับ ถูกใจเราค่อยซื้อนะครับไม่ไม่ถูกใจไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับลองได้เลยครับ มีกองดินให้ลองนะครับลองได้เลยนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ถูกใจลูกค้าซื้อไปก็ ไม่สบายใจนะครับไม่สบายใจ ต้องลองให้ถูกใจคนซื้อนะครับ เอาไปทำงานมันจะได้สบายใจทั้งสองฝ่าย นะครับคนซื้อคนขายนะครับ พื้นที่มีให้ลองให้ตักดินดูนะครับว่า ระบบการทำงานดีไหมนะครับ ระบบการทำงาน เร็วดีไหม ยังติดขัดตรงไหนไหมนะครับ ไม่ใช่ รถใหม่ป้ายแดงนะครับจะไปชี้ปั๊บเอาเลยนะครับ เรารถมือสองมันก็ต้องมา ลองระบบครับ มาดูว่า smooth ตามมือไหมเร็วไหมนะครับ มีโหลดตรงไหนไหมนะครับ ถูกใจคันนี้ยังติดโหลดอยู่บอกได้เลยครับเดี๋ยวเราให้ช่างมาจูนให้อีกครับ มาจัดการให้อีกนะครับ นี่ครับ อืม เอาพี่พร้อมเนี่ยผมถ่ายอยู่เนี่ย จัดไป เดี๋ยวพามาดูนะครับ ระบบการทำงานก็ให้ดูแล้วนะครับ ดูเฟรมนะครับ เนี่ยครับ Sprocket เต็มนะครับ sprocket นะครับตรงล่าง นะครับ โซ่พอได้ครับบูทไม่มีแตก ไม่แตกเต็ม เนี่ยครับ เป็นตัวซูเปอร์นะครับแต่ทำการ์ดเหมือนซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับทำการ์ดเหมือนซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ล้อนำอยู่อยู่ในซองนะครับยังไม่โผล่นะครับ ไม่แท็กหนาๆเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูปั๊มนะครับ ยันละ ยันละ ปั๊ม โดยรวมคันนี้ก็ทำสีทั้งคันนะครับบูมอาร์ไม่มีร้าวแตกนะครับ ทำสีทั้งคันนะครับนี่ครับ จริงๆรถคันนี้ ลูกขายออกมาพ่อแม่ไม่อยากขายนะครับ ลูกขายออกมาพ่อแม่ไม่อยากขายไม่อยากซื้อรถใหม่นะครับ นี่ แต่ลูกขายออกมาแล้วทำไงได้ครับ คนมีหนี้มีเงินมีหนี้มีสินก็ต้อง จำเป็นต้องใช้เงินก็ต้อง ขายออกนะครับ ไม่ยึดติดอยู่กับ สิ่งเดิมๆนะครับเราต้อง ถ้าขายออกเพื่อเราไปต่อได้ก็ต้องขายนะครับ นี่ครับ สภาพรถ สวยงามนะครับทำสีสวยสีเรา สีเราโอเค สีเราใช้ของศูนย์อย่างเดียวนะครับ ซื้อจากอาริยะอย่างเดียวนะครับ เราจะไม่ใช้สีแบบ ตลาดข้างนอกนะครับ เพราะว่าเคยซื้อมาทำแล้วครับ มันไม่ เหมือนกับ สีของศูนย์นะครับ มันไม่สวยนะครับนี่ครับ โอเคไม่สวยเลย นะครับ ลองแบบแบบใหญ่นะครับ แบบใหญ่ ภายใน เลี่ยมไหม ไม่เลี่ยมเลยมีแต่ดิน นี่ครับภายใน แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น แอร์เย็นจำถอดตู้แอร์ล้างเรียบร้อยนะครับ ถอดตู้แอร์ล้างเรียบร้อยนะครับ นี่ ชั่วโมงก็ประมาณ หมื่นกว่าหมื่นเท่าไหร่หมื่นสามหรือเปล่าประมาณนี้แหละ นะครับ หมื่นสองหมื่นสามประมาณนี้แหละครับ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น นะครับ ใครหาไว้ใช้งานก็ กินกลางโทรสอบถามได้เลยนะครับ อยากได้รุ่นไหนหารุ่นไหนอยู่นะครับ เพื่อ ให้ท่านดูนะครับ นี่ จอดดูนะครับ เอวสวิงแห้งๆเลยนะครับจอดอยู่นานเลย แพก็แห้ง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับดาวหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทได้ แล้วก็จัดไปเน้นล้านหนึ่งนะครับส่งสบายสองหมื่นแปดถึงสามหมื่นนะครับนี่ครับ โอ้แดดร้อนมากนะครับ ซีลกระบอกเราก็เก็บรั่วซึมหมดนะครับสี่ ต้นเราเก็บรั่วซึมให้หมดแล้วนะครับ พร้อมนะครับเก็บรั่วซึมให้หมดแล้วก็ สีเงาเงาเลยนะครับเนี่ย ระบบแอร์เราก็ทำล้างเรียบร้อยนะครับไฟติดหมด นะครับซีลกระบอกเราก็เก็บให้นะครับ นี่ครับ เราตรงไหนไม่ดีพอสำหรับลูกค้าเราก็เก็บให้นะครับ หรือว่าลูกค้ามาดูรถอยากได้คันนี้แต่ว่ามันยังไม่ดีพอนะครับอยากให้เราเก็บรั่วซึมให้เพิ่มได้เลยครับมาบอกได้เลยเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจัดการให้ สำหรับนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับใครสนใจรุ่นไหนก็กิ้งกลางกันเข้ามาได้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ